กินข้าวอิ่มแล้วติลูก กินข้าวอิ่มแล้วเหรอ ป๊าดคือจวดจ้าดแท้ คุณครูหัวก็ลงมือเนี่ย มื้อนี้ก็ได้เวลากินข้าวเที่ยงค่ะ วันนี้เป็น ผัดพริกแกงนะคะน้องเขาว่าผัดพริกแกงค่ะที่รับชมคลิปจนจบค่ะ
จอ บีบีบี
อร่อย อร่อย นะคะข้าวนิดเดียว มาที่นี่นะคะเป็นผัดพริกแกงใส่ถั่วค่ะ ใส่ถั่ว แซ่บนัว เสียอย่างเดียวผักน้อยค่ะ มื้อนี้ก็ได้เวลากินข้าวเที่ยงค่ะ วันนี้เป็น ผัดพริกแกงนะคะน้องเขาว่าผัดพริกแกง อร่อยค่ะ แซ่บ ครับผม กินข้าวเสร็จ อร่อยค่ะ แซ่บ ขอบคุณนะคะ ผัดพริกแกงนะคะ กินเฟืองหนึ่งนะคะครึ่งหนึ่ง อันดูถ่ายใกล้เฉยๆนะคะถ่ายไกลเฉยแต่ว่านิดเดียวนะ ใส่หมูสับนะคะใส่หมูสับแล้วก็ ใส่พริกแกงนะคะ แซ่บนัว เสียอย่างเดียวผักน้อยค่ะ มานั่งทำเลย
มา
ผู้ใดงานบ่เสร็จก็มานั่งเฮ็ดพร้อมค่ะคุณครูก็เฝ้าไปนำ นั่งทำให้เสร็จเลย อร่อย อร่อยค่ะ แซ่บ ขอบคุณนะ หน่อยอิ่มแล้ว มื้อนี้ก็ได้เวลากินข้าวเที่ยงค่ะ วันนี้เป็นผัดพริกแกงนะคะ น้องเขาว่าผัดพริกแกง กินข้าวอิ่มแล้วติลูก กินข้าวอิ่มแล้วเหรอ ป๊าด คือจวดจ้าดแท้ คุณครูหัวก็ลงมือเด้ เน้นแต่หมู เน้นเนื้อหมู มานั่งทำเลย
มา
ผู้ใดงานบ่เสร็จก็มานั่งเฮ็ดพร้อมค่ะ คุณครูก็เฝ้าไปนำ นั่งทำให้เสร็จเลย เน้นแต่หมู เน้นเนื้อหมู ครับผม กินข้าวเสร็จ ผัดพริกแกงนะคะ กินเฟิงหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่ง อันดูถ่ายใกล้เฉยๆนะคะ ถ่ายไกลสุดแต่ว่านิดเดียวนะ เน้นแต่หมู เน้นเนื้อหมู กินข้าวอิ่มแล้วติลูก กินข้าวอิ่มแล้วเหรอ ป๊าด คือจวดจ้าดแท้ คุณครูหัวก็ลงมือเนี่ย ใส่หมูสับนะคะ ใส่หมูสับแล้วก็ใส่พริกแกงนะคะ ครับผม กินข้าวเสร็จค่ะ ที่รับชมคลิปจนจบค่ะ ใส่หมูสับนะคะ ใส่หมูสับแล้วก็ใส่พริกแกงนะคะ ขอบคุณนะคะ หน่อยอิ่มแล้ว อร่อยค่ะ แซ่บ มานั่งทำเลย ผู้ใดงานบ่เสร็จก็มานั่งเฮ็ดพร้อมค่ะ คุณครูก็เฝ้าไปนำ นั่งทำให้เสร็จเลย แซ่บเด้อค่ะ แซ่บหลาย นะคะ ข้าวนิดเดียว มาที่นี่นะคะ เป็นผัดพริกแกง ใส่ถั่วค่ะ ใส่ถั่ว กินข้าวอิ่มแล้วติลูก กินข้าวอิ่มแล้วเหรอ ป๊าด คือจวดจ้าดแท้ คุณครูหัวก็ลงมือนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบค่ะ ผัดพริกแกงนะคะ กินครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่ง อันอยู่ถ่ายใกล้เฉยๆนะคะ ถ่ายไกลสุด แต่ว่านิดเดียว มานั่งทำเลย ผู้ใดงานบ่เสร็จก็มานั่งเฮ็ดพร้อมค่ะ คุณครูก็เฝ้าไปนำ นั่งทำให้เสร็จเลย มานั่งทำเลย ผู้ใดงานบ่เสร็จก็มานั่งเฮ็ดพร้อมค่ะ คุณครูก็เฝ้าไปนำ นั่งทำให้เสร็จเลย อร่อยค่ะ ที่รับชมคลิปจนจบค่ะ ผัดพริกแกงนะคะ กินเฟืองหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่ง อันดูถ่ายใกล้เฉยๆนะคะ ถ่ายไกลสุดแต่ว่านิดเดียวมานั่งทำเลย ผู้ใดงานบ่เสร็จก็มานั่งเฮ็ดพร้อมค่ะ คุณครูก็เฝ้าไปนำ นั่งทำให้เสร็จเลย มานั่งทำเลย ผู้ใดงานบ่เสร็จก็มานั่งเฮ็ดพร้อมค่ะ คุณครูก็เฝ้าไปนำ นั่งทำให้เสร็จเลย
เลยครับ
ขอบคุณนะ ครับผม กินข้าวเสร็จค่ะที่รับชมคลิปจนจบค่ะ